ความเดิมจากตอนที่แล้วใน Never Alone สวัสดีครับผม Snowy จาก GG Channel และตอนนี้ผมก็อยู่กับ บอกชื่อมึงสิ
อีกแล้วเหรอ ทำไมมึงดูไร้อารมณ์แปลกๆกับวันนี้
เออกับ part ที่แล้วกูบอกว่าอะไร
อ้าวแล้วมึงเล่นต่อทำไม
ก็มาขนาดนี้แล้วกูก็ต้องเล่นให้จบสิ
อ๋อ มึงมาฝังศพเนี่ย
อืมกูจะต้องไปงานศพหมากูก่อน
มึงใส่ชุดดำหรือยัง
ตอนนี้กูใส่เทาอะ
เออก็ใช้ได้อยู่
เออ
กูเนี่ยชุดสุภาพมาก
มันหักคอหมา ไม่อยากเล่นต่อเลย คือแบบ โอ้
ๆ คือ คือคนอื่นเขาก็เล่นมาตั้งนานไง
คัดซีน
กูมา part เดียวนอกจากจะตายถี่แล้ว
ไม่นะ
ไหนว่าหมา
นั่นไง ปุยปุยอยู่นั่นน่ะ
ขุดขึ้นมา หรือไม่ก็ฝังไปเลย
แต่มันเล่น co-op ได้ ชื่อเกมก็บอกอยู่ว่า Never Alone
แปลว่ามันต้องฟื้นใช่ไหม แต่เขาฝังแล้วนั่น
ไม่อะยังไงก็ทำยังทำใจไม่ได้อะ
เขาคือตัวอะไรครับนั่น หน้าตาประหลาด เอ้า
อ้าวกลายเป็นเด็กเฉย ไม่เอาสโนวี่กลับมาสโนวี่กูไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ อ้าวแล้วศพหมาก็หาย
Taigaanniaq allannguqhuni
นั่นไงหมามึง
makitqiktuq.
รู้สึกว่าเป็นวิญญาณสมใจแล้ว
Naagga taimnaittuaq ataramik.
แล้วแม่งบินได้ทุกที่เลยเว้ย ไม่ เอาขอเป็นหมาเหมือนเดิมได้ไหมอะ
ก็เป็นวิญญาณไง
High and Low Achievement เด้งนะครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ทำไมอ่ะกลับเข้าร่างไป
มันคือหมาตัวนั้นจริงเหรอครับ
กลับเข้าร่างไปกูบอกกลับเข้าร่างไปกลับเข้าไปกลับเข้า
มึงทำอะไร
กลับเข้าร่างมันมึงฝังอยู่นี่กลับเข้าร่างไป
แล้วมึงดูท่า
กูกำลังจะเอามันกลับเข้าร่าง
บินข้างๆ
กลับเข้าไป เข้าไปมึงฟื้นมาเดี๋ยวนี้นะ
พอแล้ว
อืม
โอ้นี่มันที่ยาวเลย
<laughs> กลับเข้าไป
มึงเอาฮาไปไหน
กูกำลังเศร้านะเฮ้ยกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
แล้วมึงเอาหัวปักดินอย่างเงี้ย
ก็ศพมันอยู่ฝังอยู่ตรงนี้ก็เมื่อให้มึงกลับเข้าไปไงเรา กูอยากเล่นหมากูไม่ได้อยากเล่นมึง
อ่ะปีปีแล้ว
โอ้ไปก็ได้ปะโถนี่
สบายขึ้นเยอะ
Hold space to faster fly โอ้โห โหแม่งอย่างกับว่ายกบ
ปกติเด็กก็วิ่งไม่ค่อยจะทันมีแต่ฟาเตอร์อีกเลย
โอ้โหมึงมีพลังจิตเลยเว้ยง่ายกว่าเดิม Animal Spirit อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอะ เรียกได้อะหรืออะไร
เรียกได้บังคับได้แล้วบังคับไปไหนวะ
จะไปทางไหนล่ะ เอาเด็กขึ้นมาก่อนดิ
เออเนอะ ไม่ยังไงก็อยากยังไงก็ยังชอบท่าตะกุยหมาอยู่ดีอะ แล้วสรุปนี่นูนะยังเห็นยังเห็นอยู่ใช่ไหม
เหมือนจะยังเห็นอยู่นะ คือเอ่อ
เดี๋ยวดิเราเราไปทางไหนนี่ เอากลับมานี่ โดดขึ้นได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้วืดนะเท่าที่กูเห็นอ้าวได้อยู่
Qulangiqługu napaaqtut nunangat.
อืม
Tiġiganniam qiñiqtitkai qanutut
กูว่าตั้งชื่อหมาใหม่เถอะ
piqpagnaqtilaangisugi ikayuiruat
ได้ตั้งชื่อมันใหม่แล้วใช่ไหมคงมึงคงชื่อสโนวี่ต่อไปไม่ได้ละ ชื่ออะไรดีแล้วจะมาประกวดตั้งชื่อกันนะครับ
ประกวดตั้งชื่อเลยเหรอครับ
ไปยังไงวะ
ตรง
Napaaqtut iñungit salapqiqhutiŋ.
จะบินไปไหนเนี่ยฮึ
Paqalagaat tiġiganniam.
ก็ไม่รู้ว่าให้ไปทางไหนไปทางไหนวะ
Suli ikayuqlugu niviaqsiaġrualuk igliġniŋani.
มาทางนี้ นี่เหรอกระโดดลงไปอ่ะเอ้ยกระโดดไปทางนี้ดิ ไม่ใช่อ่ะโอ้โห
เฮ้ยมันต้องดันได้ดิตรงปลายสะพานหรือเปล่าดันตรงปลายสะพาน
ไม่ได้
What?
แล้วคือมันเดิน
เฮ้ยแต่กูว่าสะพานเนี่ยมีประเด็นแน่ๆมันต้องลงมาแน่ๆ
มีแน่นอนนะ คือไปยังไง
แค่ต้องหาทางให้มันลงมา
หาทางให้มันลง
อะไรก็แต่ดึงลาก ดัน
มันมันมันดึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วคือยังไงต่อ มันต้องมันต้องเอาสะพานนี้ออกมาอ๋อเดี๋ยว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 เหมือนเราลืมอะไรไป
เดี๋ยววะ
เราก็มานั่งงมตั้งนานลองแป๊บ กูเชื่อว่าได้แน่เลย
ยังไงครับ
ดูนะครับ
ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ไหนครับ
ขึ้นมา ขึ้นมา
อะไรเอ่ย
เราลืมอันนี้ไปนะครับ
อะไรครับ ฮะ
<laughs>
คือเอามันออกไปเลยเนี่ยนะ
ใช่เราลืมเอาโบล่ามา เราลืมเอาโบล่ามาใช้นะครับ เราก็งมอยู่ตั้งนานนะ
โอ้โธ
มันก็ง่ายอยู่แค่นี้อ้าวแล้วไปไงต่อ โดดลงไปเลย อ๋อโอเค
อ่ะใช่ด้วย
แล้วไงต่อ
ดีเลย อืม
อะไรอ่ะ วิญญาณ วันนี้ดิ เล่นยากขึ้นเยอะเลยนะมึงนี่
ไหวไหมเนี่ย
เล่นยากว่ะ
เอ๊ะ
ลมขอดูลมแป๊บโอเคลมมันไปทางนี้ รอลมแป๊บ อู้ อู้วุ๊บ อ่ะ
อุ้ย
เกือบถึงเกือบถึง พอดีเมื่อ part ที่แล้วเราสะเทือนใจมากไป part นี้เป็นหวัดเลย
ไม่น่าเกี่ยว
อืม
เยี่ยม
กว่าจะได้
อ่ะลากไป
ไม่อะมันกลายเป็น มันกลายเป็นคนใส่ชุดหมา
เออคนใส่ชุดหมา ต้องใช้โบล่าอีกแล้ว
ใช่
โอเค
ลากขึ้น
ขึ้นได้แค่นี้
อึบ ไม่ได้
อืม ระหว่างที่เขาเล่นไปเราก็คิด มอง
ล้มมา
ทางต่อ ลงอีกแค่
อุ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว
ลาก่อยนะ
<laughs> ฮึบ
พังได้ก็ไม่บอก กิ่งไม้ไร้ซึ่งความมั่นคงในชีวิตมากครับ อือหือ
แล้ว
โอเคมา
มันนี่เลย
ดูหน้ามันดิ
<laughs> อารมณ์มันแบบ เออ <laughs> ขึ้นมา
แม่งอีวิญญาณนี่ก็น่ากลัวพอกระแสงเหนือเลยนะดูหน้ามันดิ
อืม
เอามันไม่ไปเหรอวะ
<laughs> ไปได้แค่นั้นน่ะ รอลมส่ง วุ๊บ
ก็ถึงอีก โบล่าอีกแก
ไงต่อ
ก็กระโดดขึ้นไป เอาเอานี่
โอ้ย ตอนมึงเป็นหมานี่ใช้งานง่ายกว่านี้นะ
อะไรคือไปโผล่ทางนู้นอ๋อ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ไปลากไปไหน ลากไปไหน
คือ คือเรียกมา เรียกมาเพื่อจะขึ้นแค่นี้
<laughs>
คือถ้ากูเป็นนกตัวนั้นนะกูบอกมึงเรียกมาแค่นี้นะ
เออไปไปต่อ เสร็จแล้ว
โอ้ พระเจ้า
แต่ถ้ากูเป็นเด็กกูจะถามว่ามึงมาแล้วมึงได้แค่นี้นะ
<laughs> เอาหมากูกลับมาเหอะจริงๆนะ เอ๊ะนี่ต้องมีอะไรแน่
อ๋อ
ๆ <coughs> แล้วไง
รอแรงส่งปะนี่
เดี๋ยว แรง เดี๋ยว ทำไมต้องมีทางขึ้นสองอัน
อ๋อไปแล้ว พังปะเนี่ย ไปแล้วตัว ไปเร็ว ขึ้นเร็ว
เดี๋ยวนะ
ขึ้นเลย ขึ้นสิโอ้โห
มันต้องขึ้นจากอีกฝั่ง
มันจะพังไม่พังแหละ โอ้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  เออ นั่นแหละ
เอาเอาเอาอะไรนั่นจะไปไหน อ้าว
I believe I can fly
อีกแล้ว
<laughs> มึงโดดร่มบ่อยจังวะ แปลว่าอีเด็ก <laughs> อีนูน่า ตอนเรียนหนังสือนี่โดดบ่อยนะครับ
โดดบ่อยใช่ เหมือนใครก็ไม่รู้นะ โอ้ย มานี่เลย
อืม โอ้โหโคตรประสานกันเลย โดดไม่ขึ้นก็รู้ไป
อืมเอาไม่เงี้ยง่ายดิ
ไปไหนต่อ
ขอดูรอบๆแป๊บ
มันจะขึ้นไปไหนวะเนี่ย
อ้อนยังไง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อืม ไม่ตรง หมอกก่อนไหมมันจะร่วงแล้วนะ
ไม่ใช่
ถอยไปไหนนี่จะร่วงแล้วเฮ้ย เออเออไปอะไรตรงเนี้ย ไปดิ ไปดิ เอ้า
เดี๋ยวที่นี่ไงมันเอานกนี้ นกขึ้นมาอีกดี
นกขึ้นได้แค่นั้นแหละ ขึ้นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ ถ้านกขึ้นไม่ได้ อย่างนี้ก็เอาไอ้นี่ขึ้นมาข้างบน
อืม อืม อืม
แรงส่งเอา
อืม เทพ
อันเนี้ย
แล้วไงต่อ
อันนี้ไม่มีแรง ไม่มีแรงส่ง
แล้วทำไง
อ๋อ นี่
นี่ไง
ไปไหนวะ
นั่นสิ
นี่ มันนี่ มันนี่
ตัวอะไรวะเนี่ย แต่มันมีความรู้สึกว่าวิญญาณเริ่มน่าแปลก
เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ
ไอ้ผู้หญิงนี่ก็กล้าเหลือเกิน มันลงไปอ่ะ
เออ ลงไปไหนอะ ไปดูสิ
อยู่นี่ คราวหลังไม่ต้องถามลงลงไปไหนกระโดดลงไปเลย
<laughs> โอเคครับ เราจะจำคำไว้
วัดดวง
เราจำคำนี้ไว้นะครับ <laughs> อะไรอีก
เนี่ย
แล้วจะบินขึ้นมาทำไม เราก็ไม่รู้แล้วจะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
เราบอกแล้วว่าเรามติครมอยู่ ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ part ต่อไปนะจะเอามารวมเสียงกัน
เรียกอีโบนี่กับเบนนี่ลูมา แล้วก็โหวตชื่อเนี่ย
โหวตชื่อว่าจะเอาเป็นชื่ออะไร แล้วสรุปแล้วนะครับ เราขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ย ขึ้นอ้อมมาปุ๊บตรงนี้แทนที่ แทนที่จะ ก้มมันมาเห็นไหม ถ้าเกิดเราก้มมาเราก็ได้แล้วอะ โอ้ยไม่รู้จักการเป็นหมาซะเลย
ไม่ได้หมามุด
เออ ให้นั่นเป็นหมาอยู่ก็มุดได้แล้ว
อ่ะให้หลุดมาตรงนี้เถอะอ๋อ
ลงมานี่ ลงมานี่นก นก ลงมานี่
ตรงได้เออ
นกลงมาไม่ได้อะ นกมันไม่ลง
ไม่มีตรงล่าง
คือมันต้องเอานกมา
ตรงล่าง อ๋อ ลงไปสำรวจซะเจ้าวิญญาณ
ลงมาสิ ถ้าไม่ลงมากูจะลงเองแล้วนะ
เอ้ยมึงอย่ายุ่งกับนกตัวนั้น <laughs> มึงลองลงไปสำรวจซิมีนกอีกตัวไหม
มีอีกไหมฮัลโหล ฮัลโหล
เงียบ
เงียบ
เอ๊ะแล้วมันมันลงมาไม่ได้เออ นี่ลมมันพัดไปไหน
ลงมานี่ มันไม่ลงว่ะ สงสัยเราต้องลงเองแล้วแหละ
เฮ้ยโอ้ มึงทำอะไร
ก็มันไม่ลงมา เราก็ต้องลงไปเองป่ะ
ที่มันไม่ลงการสำรวจ เฮ้ยลงผิดทางไอ้หนู ไปอยู่ในร่องไว้ก่อนเลย
เฮ้ยกำลังดูอยู่ว่านกมันอยู่ตรงไหน
เอาเด็กไปอยู่ในร่องก่อนดิ เดี๋ยวลมพัดตก
นกอยู่ไหน เฮ้ย นกไม่มีว่ะ เฮ้ย นกไม่มีจริงๆนะเนี่ย
โอ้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  ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แม่
ไม่มี
อืมแต่เมื่อกี้นี้ลมส่งก็ไปไม่ถึงฝั่ง
ใช่
เราเห็นฝั่งแล้วอะ
ลมส่งไปไม่ถึง หรือมันเอาลมส่งจริงๆเลยลองแป๊บ อู้
มึงไปผิดเส้นเปล่า
มัน ไม่ต้องไปเส้นล่างอะ
เออเราไปเส้นล่างดิ
คือมันไม่มีนกให้น่ะ
ไม่เสือกมีสองเส้นดิ
เส้นล่างใช่ไหม เส้นล่าง อ๋อ อ๋อ เห็นไหมครับ เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นนี่ไหม นี่ <laughs> โอ้ย มันก็มาอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ย
รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
รู้สึก รู้สึกว่าเอาหมากูกลับมาเลยครับ
ถ้าเอาหมากลับมามันก็ไม่เห็นอยู่ดี
โอ้ย ถ้าเอาหมา ถ้าเอาหมากูกลับมานะ กู กูจะกรี๊ด
หรือไม่แน่อาจจะกลับร่างหมาได้ในวันใดวันหนึ่ง
เอื้อ อะไรอีวิสาทนะเดี๋ยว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  เราเราว่าเราว่า part นี้มันมันมันสั้นไปเราไปต่อดีกว่า
สั้นไปเหรอเนี่ย ยี่สิบนาทีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ยี่สิบแล้วเหรอ
เออ
เอาเหรอ
เออ
แค่เนี้ยนะยี่สิบนาที
มึงตายกี่รอบ
<laughs> อ่าโอเคครับเราจะจบ part
ไม่ต้องถามว่ามึงงมอยู่กับวิญญาณอะกี่รอบ
เฮ้ยมันสั้น เอาเอาเอาโอเคครับเราเป็น
เพราะกูดูนาฬิกาว่าตีสองแล้วตอนนี้ตีสองยี่สิบเอ็ดมันจะไม่ยี่สิบนาทีได้ยังไงวะ
อ๋อโอเคครับงั้น <laughs> งั้นเราจะมาจบ part กันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้ เอาเป็นว่าก็เราก็ได้วิญญาณกลับมาแทนไอหมาตัวนั้นนะครับ โอ้ไอหมาตัวนั้นอย่าเรียกไอหมาตัวนั้น
แล้วมึงจะไร้ราวทำไมเนี่ย
<laughs> ไหลราวเอ้ย left ราวอันนี้ left ราว
อ๋อเรฟราว
โอเค ก็ โอเค
ไปซ้ายทำไม
<laughs> ไหลราวก็ได้ไหม
ขึ้นเมน
งั้นโอเคครับแค่นี้จบไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยหวังว่าทุกคนจะ จี จี กันทั่วหน้าแค่นี้แหละครับสวัสดีเลสวัสดี
สวัสดีไงวะ
<laughs> สวัสดีไป